3 2
สวัสดีค่ะแนนซี่ ทรัพย์สมัยนะคะ วันนี้นะคะแนนได้มาร่วมงานแถลงข่าวที่วัดพระปรางเหลืองค่ะ นะคะเนื่องจากเทศกาลนะคะใกล้การแห่เทียนเข้าพรรษาวันนี้นะคะ เราก็มา ร่วมงานแถลงข่าวตักบาตรเทียน นะคะที่โคมหา มงคลเมืองบนธราวดีนะโบราณสถานเมืองบนบ้านโคกไม้เดนค่ะ ตอนนี้นะคะแนนอยู่ที่ในงานค่ะ ในงานนี้นะคะก็มีท่านนายกไพรินทร์นะคะได้มาแถลงข่าวค่ะ เราไปชมบรรยากาศในงานกันเลยค่ะ
4 3 2
สวัสดีค่ะแนนซี่สมัยนะคะและฟ้าใสสเปเชียลนะคะ วันนี้นะคะได้มีโอกาสได้มาร่วมงานแถลงข่าวนะคะ ตามรอยเสด็จประพาสต้นนะคะที่วัดพระปรางเหลืองค่ะ งานนี้นะคะเขาก็จะมีวันที่11ถึง12 สิงหาคมค่ะ ที่ตำบลท่าน้ำอ้อยอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ งานนี้นะคะเราก็จะเที่ยวงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวง นะคะ เสด็จประพาสต้นวัดพระปรางเหลืองค่ะ ซึ่งถือว่าเป็นโบราณนะคะมีคุณค่าทางประวัติศาสตร์ค่ะอันนี้นะคะเราก็ได้อยู่ที่วัดพระปรางเหลืองค่ะ เดี๋ยวเราชมบรรยากาศงานกันเลยค่ะ
สายน้ำเจ้าพระยา เปรียบสายโลหิตหลัก ของสยามประเทศ หล่อเลี้ยงประเทศสยาม เมื่อครั้งดังประดุจฟ้า ที่มาจรดดิน ที่ วัดพระปราง มณฑลนครสวรรค์
ภาษาพื้นบ้านในมณฑลฝ่ายเหนือ เรียกว่า เรือแม่ปะ ทรงโปรดประทานชื่อเมื่อเสด็จถึงเมืองนครสวรรค์ มีความหมายแปลว่า แมงป่องทอง เรือโยกชยา เป็นเรือมาดเก๋งที่พระวจีสัตยารักษ์ เจ้าเมืองชยา ได้สร้างถวาย พระเจ้าน้องยาเธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ
อ่ะก็นั่งเลยครับนั่งเลยครับอ่ะฮะก็นะครับ หนึ่ง สอง ครับ หนึ่งสองรูปนะครับ หนึ่งสอง
ที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนขอความกรุณา
รูปนะฮะ ครับ หนึ่งมองตรงกลางครับกลางท่านนายกครับหนึ่งสองอีกรูปนะฮะ
ช่วยลงทะเบียน ที่ ศาลา
หนึ่งสอง
สามมุกเนี่ยนะครับเพื่อ สำหรับท้องถิ่นที่ ให้เกียรติกับทางเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักร่วมเราจะ มีการโชว์ตามโปงลีลานะครับ
แล้ววันที่ 30วันที่ 30ช่วงบ่ายใช่ไหมคะมีการประกวด
ชมนะครับ อันนั้นจะเป็นการประกวดนะครับ
โอ้ค่ะ ประกวดตามข้าวโป่งลีลาเลย
สวัสดิ์อบต.ตะเคียนเลื่อนอบต.หัวดงอบต.เขาดินและเทศบาลตำบลบ้านแดงด้วยนะครับ
ครับขอกล้องนี้ด้วยนะครับ ครับ
ยืนอยู่ในน้ำนะครับเนี่ยหลวงพ่อยืนอยู่ในน้ำ
4 3 2
ในนามของเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะครับก็ต้อง
ขอกล้องนี้ครับหนึ่งสอง
ขอขอบคุณนะครับสื่อมวลชนทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคสำหรับผู้ที่แต่งกายย้อนยุคนะครับจากส่วนการจากชุมชนนะครับ
หนึ่งสอง
ข่าวน้อง นวโตะที่แต่งกายร5ขอเชิญด้านนี้ขอเก็บภาพอีกรอบในวันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นเหมือน เข้ามาเลยค่ะ
ธาตุต้น วัดพระปางเหนือนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอชื่นชม ขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นให้คงอยู่เป็นมรดกทางวัฒนธรรมสืบไป สำหรับในปีนี้เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักกำหนดจัดงานตักบาตรเทียนโพมงคล โบราณสถานเมืองบน บ้านโคกไม้เดนกำหนดจัดงานวันที่ 30 ถึง 31 กรกฎาคม พ.ศ. 2558 นิทรรศการภาพเก่าเล่าเรื่อง เมืองบนทวารวดีบ้านโคกไม้เดน และกิจกรรมที่ 7 ชมและซื้ออาหารอร่อย ของดี ปลูกขวัญวิถีชาวนาตามภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมที่ 3 ชมนิทรรศ
ทุกท่านนะคะ เทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักกำหนดจัดงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้น วัดพระปรางเหลือง ในวันที่ 12 สิงหาคม 2558 อำเภอพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ กิจกรรมภายในงานคือ วันที่ 11 สิงหาคม 2558 1. ชมขบวนเรือเสด็จประพาสต้นจำลอง ตามลำน้ำเจ้าพระยา 2. พิธีเปิดงานบริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์ตามรอยเสด็จ 7 จุด 5. ชมและเลือกซื้ออาหารพื้นบ้านโบราณ 6. การประกวดแต่งกายย้อนยุคในสมัยรัชกาลที่ 5 วันที่ 12 สิงหา 2558 1. พิธีตักก็ขอขอบคุณท่านนายอำเภอพยุหคีรีเป็นอย่างสูง ที่ได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในวันนี้ ขอขอบคุณนี้ และหวังว่าการจัดงานตักบาตรเทียนโพมหามงคล ตามรอยพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นวัดพระปรางเหลือง จะได้รับความสนใจจากประชาชน และนักท่องเที่ยวมากขึ้น
จากบริเวณที่หน้าวัดเขื่อนแดงกับวัดยางโทนนะครับ บริเวณชายแม่น้ำเจ้า
ตรีทุกท่าน และนายกองค์การบริหารส่วนตำบลทุกท่านครับ ครับก็ของผมนะครับ ขององค์การบริหารส่วนตำบลหัวโดมครับ ก็ได้จัดโครงการนิทรรศการพิธีบวงสรวงรัชกาลที่ 5 ครับ และประกอบด้วยขบวนแห่นะครับ พระบรมรูปรัชกาลที่ 5 ครับ จากการจำหน่ายขนมไทยโบราณตลอดจนการประกวดหุงข้าวแบบเช็ดน้ำจากอาหารและทำอาหารคาวหวานนะครับ และประกวดการจัดผัก
ในวันนี้นะคะก็เป็นการแถลงข่าวในงานตักบาตรโพมหามงคลเมืองบนทวารวดีในวันที่ 30 31 กรกฎาคมนะคะก็ในงาน 30 31 กรกฎาคมนะคะก็พิธีเราจะเริ่มประมาณ 8:30 นะคะ การ ขบวนแห่เทียนมาที่สถานที่วัดเขาไม้เดนนะคะ ถึงวัดเขาไม้เดนแล้วก็มีการแสดงของ การละเล่นของเต้นกำลำเขียวนะคะเสร็จแล้วก็จะทำพิธี ของเต้นกำลำเขียวนะคะ แล้วก็พอ9 โมงนะคะก็จะตักบาตรเทียน โพมหามงคลนะคะเทียนโพของเรานะคะก็จะตักขึ้นไปบนยอดเจดีย์นะคะยอดเจดีย์บนวัดเขาไม่เดนเพื่อจะนำเทียนโพมหามงคลเมืองบนธรวดีนะคะไปหล่อ9วัดเพื่อจะถวาย9วัดนะคะพอเสร็จพิธีแล้วนะคะก็จะ มี การประกวดเข้าโปงลีลานะคะที่วัดเขาไม่เดนนะคะแล้ววันที่31ก็จะมีพิธี ทำขวัญข้าวนะคะพระแม่โพธิ์ศพนะคะและในการแสดงของ ประกวดต้นเทียนจำนันพรรษานะคะเพื่อถวายวัดในเขตเทศบาลตำบลท่าน้ำอ้อยม่วงหักนะคะ ต่อไปก็เป็นงาน เสด็จตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นนะคะเวลา 10:30 น.นะคะชมขบวนเรือจำลองเสด็จประพาสต้นนะคะที่ลำน้ำเจ้าพระยาของเรานะคะ ซึ่งในงานวันนั้นนะคะก็ จะมี ขบวนเรือที่ หมายถึงว่าขบวนเรือจำลองนะคะที่จะเสด็จตามลำน้ำเจ้าพระยา มาแล้วก็ขึ้นมาทำพิธีนะคะอัญเชิญพระบรมรูปของพระพุทธเจ้าหลวงนะคะ มาที่หน้าพระบรมราชานุสาวรีย์เพื่อ มาทำพิธีเปิดนะคะก็มีนิทรรศการตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นนะคะชมเก๋งเรือพระราชทานชมการแสดงและเล่นเด็กไทยนะคะก็ในวันของเราก็พอ 18:30 น.นะคะก็จะมีการประกวด ชุดร.5นะคะที่จะแต่งกันประกวดในชุมชนของเรานะคะที่จะประกวดกันในวันที่11นะคะก็วันที่12ก็จะมีการตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง แล้วก็จะมีพิธี ตักบาตรข้าวสารแห้งเสร็จแล้วนะคะก็จะ มีพิธี ที่ตลาดโบราณนะคะแล้วก็มีการแสดง หลากหลายชนิดนะคะที่ตลาดโบราณของเรานะคะก็พอตอนเย็นนะคะเราก็จะมี พิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะก็ กลางคืนก็พอพิธีก็มีการจุดพลุเฉลิมฉลอง ให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถนะคะวันแม่แห่งชาติค่ะก็ขอเชิญทุกท่านนะคะ พี่น้องสื่อมวลชนช่วยประชาสัมพันธ์ในการจัดงานในครั้งนี้ของเรานะคะค่ะขอบคุณค่ะ งามนะคะวันที่สวยงามอย่างเช่นปีที่แล้วนะคะก็มีสวยงามมากค่ะ คือพิธีจะตักบนยอดเขานะคะแล้วก็จะมีผ้าป่าลอยฟ้าอีกนะคะก็มีเทียน หมายเทียนนะคะ พิธีทำขวัญข้าวค่ะ พระแม่โพธิ์ศพนะคะ ซึ่งปีนี้นะคะก็เราได้จัด ทำขวัญข้าวโดยศิลปินแห่งชาติชินกรไกรลาศนะคะค่ะ นะคะ พี่น้องทุกๆท่านนะคะ ที่ใกล้ที่ไกลนะคะ ก็ขอเชิญมาชมทั้งสองงานเลยนะคะ มาร่วมงานทั้งตักบาตรเทียนโพมหามงคลเมืองธราวดีและงานตามรอยพระพุทธเจ้าหลวงเสด็จประพาสต้นนะคะค่ะ ขอบคุณค่ะ
และเสียไม่ได้นะคะ สื่อมวลชน
ประชาสัมพันธ์ เที่ยวแถลงข่าว
ยิ้มไว้เด็กๆหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มยิ้มยิ้ม มากมาก
พระบรมรูป รัชกาลที่ 5
สวัสดีค่ะ แนนซี่ ทรัพย์สมัยและฟ้าใสสเปเชียล